สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณ2 Family อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของแสบคูณ2 Family นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แสบคูณ2 Family ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ แม่แสบก็จะมาทำไข่ลูกเขยนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ เราจะมาเริ่มที่หอมแดงนะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ วันนี้แม่แสบจะใช้ไข่ไก่ 6 ฟองนะคะ ตามด้วยหอมเจียวนะคะ เกลือ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกแห้งนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกและผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เมนูไข่ลูกเขยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาต้มไข่ก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ ตามด้วยไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ คนไข่ให้เป็นวงแบบนี้นะคะ เพื่อไข่แดงของเรานะคะ จะได้อยู่ตรงกลางนะคะ เวลาที่เรา ทอดเสร็จแล้วผ่าออกมานะคะ จะได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะไข่ที่เราต้มไว้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ผ่านไป 8 นาทีนะคะ ตัก ไข่ที่เราต้มนะคะขึ้น เพื่อที่จะไปพักในน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะมา ปลอกไข่นะคะ ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ แช่ในน้ำเย็นนะคะ หลังจากที่เราปอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แสบก็จะนำไข่นะคะมาทอดนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็นำไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไข่ไปจนเหลืองเลยนะคะ ตอนนี้นะคะไข่ที่เราทอดก็ได้ที่แล้วนะคะ ตักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำพริกแห้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ทอดลงไปเลยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำซอสนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดหัวหอมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เหลืองก่อนนะคะ พอหอมแดงได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ เติมน้ำนะคะ ประมาณ 75 ml นะคะ เคี่ยวไปจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำซอสของเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปราดไข่นะคะ ตอนนี้นะคะแม่แสบก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะที่เราทำนะคะ มาราดนะคะ ซอสเข้มข้นมากเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน สูตรนี้นะคะแม่แสบลองทำแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะ เลยนำมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ราดไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่าไข่ลูกเขยนะคะ จะอร่อยขึ้นอยู่ที่น้ำซอสนะคะ ทุกคน โรยด้วยผักชีนะคะ พริกทอดนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ก็ทำเป็นลูกโดดได้เลยนะคะ ตามด้วยแม่แสบจะแต่งหน้าด้วยพริกนะคะ เล็กน้อย เพื่อเพิ่มสีสันให้อาหารของเราน่าทานนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหอมเจียวนะคะทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ลูกเขยของแม่แสบนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะ ทุกคนไข่ลูกเขยนะคะ วิธีทำก็ตามที่แม่แสบทำเลยนะคะ แม่แสบหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แสบคูณ2 Family ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ